ดาราหนุ่มน้อยสีอัปเดตสถานะหัวใจล่าสุด ตอบชัดจีบแจ็คกี้หรือเปล่า เรียกว่าผลงานการแสดงช่วงนี้แน่นมากๆค่ะ สำหรับนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งจากช่องสาม บอล กัมมัญกลมแก้ว นอกจากนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆที่ดูแลอยู่ค่ะ ส่วนสถานะหัวใจก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่านางเอกลูกครึ่งแจ็คกี้ ชาเคอลีน เป็นสาวสวยตรงสเปค ถามว่าเดินหน้าจีบไหมล่าสุดได้เจอหนุ่มบอลงานนี้เลยไปเจาะไมค์ถามตรงๆถึงประเด็นนี้ค่ะ พร้อมกับอัปเดตสถานะหัวใจ ซึ่งก็ได้คำตอบว่า ไม่มีอะไรความจริงเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น ช่วงนี้ทั้งงานค่อนข้างไม่มีเวลา รับงานในวงการรวมถึงธุรกิจด้วย ส่วนสถานะตอนนี้ก็เปิดใจไว้ตลอดไม่เคยปิด เรียกว่าโสดแต่ไม่สนิทก็มีคนคุยบ้างค่ะเป็นคนไม่ค่อยมีสเปค ถ้าเจอแล้วใช่ มันก็โอเค มันอยู่ที่การพูดคุยด้วย เพราะอายุก็ประมาณนึงแล้ว ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะ ถ้าการที่จะเจอคนที่พอดีกับเราก็จะเก็บรักษาไว้ให้ดี หนุ่มบอลกัมมัญกล่าวค่ะ